ไล่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้
นาทีชีวิตพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาหมอเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็ถ่ายเป็นช็อตเป็นตอนพี่น้องเอ้ย
ไป
ไปแล้วไปห้องผ่าตัดไปเดี๋ยวไป
ไปแล้ว ไป สิแม่นห้องใดโทรหาสปาต้าก่อน
เจ้าก็บ่เข้าซะโทรหาหมอ
กะตาจ้อยแลกเข้าไปนั่งเบิ่งบ่ต้องไปเบิ่งก็ได้หรอกหันหลังใส่ก็ได้ <laughs> เออ <coughs> เป็นหยัง
หรือว่าบ่บ่เบิ่งก็ได้บ่เป็นหยังดอกวางใจหมอแล้วก็แล้วแหละ
อืม แม่นอย่ามาเพิ่นเพิ่น
หากเพิ่นก็เฮ็ดสุดฝีมืออยู่ดอก
เพิ่นอยากให้เราเห็นนำซื่อๆ
แม่น
เออ
ยามว่าเป็นหยังขึ้นมาเพิ่นจั่งได้รู้นำกันเลย
แม่น
อืม
เพราะว่าบ่ยาวก็บ่ได้เห็นตอนเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนอันโยกย้ายยามใดพี่น้องครับมาพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะกะเวลาเร่งด่วนนิดนึงน้องเนาะ
โดย
คือทางหมอยาวกับน้องนิวกำลังไปเอาเลือดเนาะพี่น้องเอ้ยที่ที่ใส่ให้น้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางน้องนิวเพิ่นน่ะเพิ่นพอฮู้มองเอาเลือดอยู่พี่น้องก็ได้เวลาเนาะบ่ายโมงครึ่งตามที่เพิ่นนัดพี่น้องเอ้ยเอาทักทายกับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดกูสู่ทุกคน
โอ้ไกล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 
เอาเอาเอาโต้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 โอ้ยน้องโอ
นี่รถกู้ภัย้เก่าครับ
ยเนาะ ฮะ
นี่รถกู้ภัยเก่าครับ
อ๋อนี่บ่อืมเอาเอาเอาโอ้นี่เด้ศูนย์เดือดศูนย์เดือดพี่น้องเอาแต่ว่ายังสิบ่ถ่ายทำหรอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอ่อ
อย่าผิดกฎระเบียบเพิ่น
ยังผิดกฎระเบียบเพิ่มเพียงแต่บ่ยังสิดังว่าอำรถให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะเนาะอ่ะลองประสานงานเบิ่งได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถึงเวลาน้องเพิ่นจะขึ้นเตียงแล้วเนาะพอดีทางท่านหมอโทรมาหาบ่ยาวเบิ่งหันว่าประมาณบ่ายโมงครึ่งเด้อตอนนี้ก็สี่สี่เข้าสี่สิบนาทีแหละพี่น้องเอ้ยอ่ะรุ่นเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นฮึบอีกบาทหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็สั่งว่ากันเนาะสั่งว่ากันอีกทีสรุปกันไหมพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดกุศลทุกคนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube ของหมอยาวเนาะถ้าผิดพลาดประการใดทางหมอยาวเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีมีเองพี่น้องเอ้ยความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะโดยๆเอาลองเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวโทรหาเพิ่น
จ่ายไปแล้วเมื่อกี้นี่สองล้านสองแสน
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีบ่ยาวเอาเงินเอาเจ้าของออกก่อน จะสิไปเอา กระติกน้ำเพิ่นกับ
เดี๋ยวกระติกกับหลอดเลือดก่อน
มาใส่เลือดแหละ
อ่ะมาแล้วพี่น้องเอ้ยกระติกแห่งชีวิต
นี่ป่ะ โอ้
อ่า
ความหวังของหมู่บ้านเลยเนาะกระติกนี่นะ
แม่ มีใบหับเลือดกับเลือดพี่น้องเอ้ย แต่บ่เปิดเบิ่งดอกเนาะ
โอเคบ่เป็นหยังบ่เปิดก็ยังมัน
บ่เปิดเบิ่งดอกให้เปิดเลย
เออ ว่าไง
อืม
ไปไป
เป็นกระติกแล้วก่อน กระติกความหวังพี่น้องเอ้ย
ความหวังของหมู่บ้าน <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
ไปกาแดงก่อนบาดนี้
กาแรงต่ออีกบัตรหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอึ๊บอีกบัตรหนึ่งอืม
หับเลือด หับเลือดทุ่งใหญ่ก่อน
อึ๊บเอ่อ อึ๊บเอ่อ อึ๊บเอ่อ
จวดดีนี่
อ่ะ โอ้ยบ่จักลิตรแล้วเฮาน้ำมันเฮามื้อนี้
โอ้เตือนอีกแล้วฮะ
ลบหน้าลบหลังอยู่
เติมสองแสนเศร้านี่
อืม
เตือนอีกแล้วเมื่ออีกแล้วฮะ
เตือนแล้ว
เตือนเลยดิ
แล้ว
บ่แปลกแล้ว อยู่
เลย ไป
นี่แบบแบบน้ำมันนะ
ไปเติมเมื่อไม่เติม
เด้อ
อ่า ครับ
ไปไปไปพี่น้องไง
เอาพอดีทาง สาวไล่โทรมาเมื่อกี้นี้เนาะอัน อ่า เพิ่นเริ่มสิลงมือแล้วว่าซั่นพอดีเอ้าทางหมอยาว
เนาะ
แล่นไปเอาเลือดอยู่พี่น้องเอ้ยก็เพราะว่าบ่ยากหรอกเพราะประสานงานกับหมอใหญ่เพิ่นอยู่เนาะ
เพิ่นจัดการให้อยู่ท่านก็ได้
เออเพิ่นจัดการอยู่เฮาแล่นเอาเลือดอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยเนาะ
ทางซอยเขาเลือดกันอยู่ทางใดลืมเลยได้
เออ <laughs> ยากอยู่เนาะ กระแตเอ้ยกระแตเนาะ กระแตเฮ็ดข่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น้องกระแตนี่ เอาตลอดเลยพี่น้องเอ้ย
เออ มีเรื่องมาตลอดดิ
อืม เมื่อใดเด้เจ้าสิโอ้ยยาวเอ้ย
มาเด้อเลี้ยงเข่าอันไปภัตตาคารหรูๆเด้อซั่น
เออโทรมา มาเรียกน้องอยากเลี้ยงข้าวอ้ายเด้เนาะ อ้ายอยู่ไสมื้อใดเด้สิได้ยินคำนี้
เอาสร้างครอบครัวเนาะหาเงินเก่งๆพอสิดีใจนำ
แม่น เอาเบิ่งกันไปพี่น้องก็คือเว้าแหละสิ
เบิ่งกันกะยามทุกข์ยามหน้ายากแล้วพี่น้องเอ้ย
สิปะก็จักเด้ ปะก็
กายเลยพี่
กายแล้วบ่
กายแล้ว
เอ๊บจักรู้
ฮะ
เอ้อจื้อบ่ได้แน่นะ
เขาว่าเขากายแล้วความรู้สึกเขาได้
แม่นบ่
มันฮอดอันนี้เด้
เออไป
กายซอยแล้วซอยอีกซอยหนึ่ง
เพราะ มันมันข้ามมาสองซอยกี่นี้จื้อได้อยู่
แม่
ซอยหนึ่งกับสองซอยนี่แหละประมาณนี้แหละ แบบแบบแบบซับซ้อนอยู่ได้เฮาบ่แม่นคนสวรรค์พี่น้องเอ้ย
คนสวรรค์อยู่แต่บ่ได้อยู่ในตัวเมืองเด้
เออ
นี่ซอยนี่แหละ
เออโอ้ย บ่ผิดบ่ถูกเลยเออ
ออกไปเรื่อยๆ
อ่า
จังหวะตื่นเต้นเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเลือดนี่ก็
ไว้ คนสวรรค์อยู่
มันต้องพบ
แต่ว่าบ่บ่บ่แม่นบ่แม่นสวรรค์นะสิโนนะ
เซโน
เออ
แต่ว่าแข้งสวรรค์อยู่
แม่น เอบเอบเอบ
นี่บ่ซอยนี่บ่
เด้หยดน่ะ
บ่ได้แม่
<laughs>
บ่แม่นโยนนะ
ส่งแดงเด้
ปึ๊บปึ๊บลืมเลย <laughs> วันนี้
ไปตรงไปอีก
ตรงเนาะ
อืม
เอาว่าประมาณนี้แหละเอาเบิ่ง
อยู่แถวๆนี้แหละ
แล้วคือสีหยังอ่ะฝรั่งเด้
ฝรั่งบ่
อ่ะ
นี่ดิบ่แม่น
บ่แม่น
โอ้ย
ใจเด้เดี๋ยวตามก่อน อ่าเอื้อยศูนย์กาแดงทางไหนเกาะ
อะ
ศูนย์
ศูนย์การแรงเลือดนะนะ
ไปนี่แล้วก็เลี้ยวลงหัน
ไปไปนี่ก็เรียกซ้ายเรียกขวาบ่
เลี้ยวนี่เซิงกับอันโหวต
โอเคโอเคครับจะได้เลย
โอ้โดยโดยกับใจหลายๆลงเลย
ไปเฮีย
ฝรั่ง
ฝรั่งบ่ใหญ่ดีเนาะ
เราบ่เคยเห็นคนกวาดเฮือนหรอวะ
บ่ไป บ้านเพิ่นก็มีคือกันล่ะว่ามีแต่ใช้รูดพุ่นเอาแล้วบ่
บ่ แม่นกับไม้ถูพื้นเฮือนเพิ่น แต่ว่าเฮือนเฮานี่ ไม่กวาด
เออ จำไว้บัดนี้นี่
โบสถ์นี่เนาะ
แม่น
กายแล้วทีนี้นี่เราอยู่ข้างโบสถ์นี่เนาะ
แม่น
เออ
จำบทไว้จำบทไว้
นี่ฮอดเลยดิ กลายเป็นซอยหนึ่งพี่น้องเอ้ยกี้นี่
เอ้าพี่น้องนี่เด้อผู้ใดอยากมาเนาะซื้อ อ่าก็เลือดกาแดง
บริจาคเนาะหรือว่านั่นนี่กะ
โดยอยากบริจาคอะไรก็มานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่นี่แหละ
มาพี่น้องเอ้ย ได้เป็นที่เรียบร้อยโอเคมา
อุ้มไว้อุ้มไว้ เนี่ยว่า
โอ
เรียบร้อย้เลย
ยพี่น้องมึงเนี่ย ดูว่าเมียเจ้าของยังบ่ได้เคยจับให้ปานนี้ได้เลย ฮึบ ไป ฮึบ ความหวังของหมู่บ้านฮึบเดี๋ยวน้อง
ใช่
โอ
เลี้ยวบ่กายบ่ไปต่อซะ
้ ไป
เออ
โอ้ยเอาผม
ย้อนช้อนเลยบ่เลย
พอเดี๋ยวบัดนี้ ครับย้อนสอนด้วยนี่ อ่า
ชึบ
ครับคำเพิ่นจับก็โอ้ยข่อยมาแต่สวรรค์เขตซะเนาะ
เอาอีกแล้ว ข่อยมาดิเชโน
เอ้ย
เนาะ
ข่อยมาแต่เซนูข่อยมาแต่บ้านอื่นข่อยบ่จักเสีย
ไปแล้วไปคุยแล้วเนาะ
ตรงเลย ตรงเลยเนาะ
โอเคเดี๋ยวเบิ่งรถก่อน
เลย
เกิดยังมาอย่างวะทงนี่มีขาได้นี่
โดย ทำเฮา เอาก็คือทำเฮา ชีวิตของคนหนึ่งแหละนี่เฮาถือไว้ตอนนี้นะ
แม่นแม่น แม่น
อันนี้ยังกรณีเลือดด้วยเนาะ
เลือดโอ้หัวใจบ่นะนี่โอ้
อ่า อ่า กรณีหัวใจบ่ป๊าดโธ่
จวดกว่านี้
ข้อยเห็นในเล่นในเพิ่นเล่นในหนังนะ โอ้ย
ของแท้เด้อยู่ฝั่งไทยเพิ่น
โอเคเลย
ผ่าตัดหัวใจไปส่งต่อโรงหมอใหญ่
แม่น
มันลดเนาะ จวดจ้าดอยู่เสียงหวอเสียงหยังแตกตะพื้
แม่น ไปไป
ถือว่าอ่าแล่นเองเนาะอ่านี่เนาะ
นั่นเองพี่น้องเอ้ยเงินออกเองอีก
<laughs>
นั่นเองเงินออกเองอีก
โดยถ้าว่าเรามีใบอ่าอ่าเราเคยบริจาคเลือดเรามาเอาเลือดก็ได้
โดย
แม่นแต่ว่านี่มีผู้เพิ่นใจบุญมามอบเลือดให้ได้นี่พี่น้องเอ้ยเลือดน่ะหมดสต็อกแล้วแต่ว่ามีผู้ใจบุญเพิ่นมาบริจาคเลือดให้แต่ก็บ่เห็นหน้าเพิ่นซ้ำบัดนี้ก็ได้
แม่น อืม
อืมเรากบเข้าไปรอบสองแล้วแล้วแหละ
อืม
จักเพิ่นไปทางใดแล้วบ่เห็นแหละ
จ้ะ
แนมเห็นก็อยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นอยู่เนาะ
ไปมกขอบใจหลายๆเนาะ
โดย
ไปไปไปพี่น้องเอ้ยไล่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้
นาทีชีวิตพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาหมอเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยววันนี้ก็ให้เป็นสัตว์เป็นตอนพี่น้องเอ้ย
ไป
ไปแล้วไปห้องผ่าตัดไปแล้วไป
ไปแล้วไปสิแม่นห้องใดโทรหาสปาต้าก่อน
โทรหาหมอนะบ่ได้เนาะ
มาพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีล่ะเออเด้อ <coughs> นั่งรอท่าเมียเนาะเดี๋ยวบุญบุญนิวอ่าเป็นไร
เมื่อยได้ยินแต่น้องมีแต่ท้อนำ
เออ
เป็นห่วงเพิ่น
อันมีแต่ว่าอันแต่ว่าหมอหมอเพิ่นว่าแนวใดให้ไผเข้าไปนั่งนำเพิ่นบอกว่าแนวใด
ญาติเพิ่นผู้หนึ่งเพิ่น
ญาติบ่
เจ้าก็บ่เข้าซะ
ก็ตาจ้อยแหล้วเข้าไปนั่งเบิ่งบ่ต้องไปเบิ่งก็ได้ดอกหันหลังใส่ก็ได้ <laughs> เออ <coughs> เป็นหยัง
หรือว่าบ่บ่เบิ่งก็ได้บ่เป็นหยังดอกวางใจหมอแล้วก็แล้วแหละ
อืม แม่นอย่าว่าเพิ่นเพิ่น
หากเพิ่นก็เฮ็ดสุดฝีมืออยู่ดอก
เพิ่นอยากให้เราเห็นนำซื่อๆ
แม่น
เออ
ยามว่าเป็นหยังขึ้นมาเพิ่นจั่งได้รู้นำกันเลย
แม่น
อ่า
เพราะว่าบ่ยาวก็บ่ได้เห็นตอนเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนอันโยกย้ายยามใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
เห็นแต่ตอนแล่น
เห็น <laughs>
<laughs> แล่นเอาเลือดก็โอ้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
แม่นมันอันนี้มันแบบนี้พี่น้องเอ้ยเลือดน่ะมันมันบ่มีตอนแรกน่ะ
มันบ่มีในสต็อก
มันเบิดแม่นและคล้ายๆเราบ่ได้จองไว้อะนะพี่น้อง
เออ
ผู้เราติดโอ้เกิดอุบัติเหตุได้นะ
มื้อนี้
อืม โดย
อ่าต่อคล้ายๆอันเฮาให้ผู้หนึ่งติดต่อเอ่อเอาเลือดแล้วก็บ่ได้ <laughs> เออ
โดย
คล้ายๆเราบ่ได้เอาเงินจองไว้เด้มันก็เลยบ
โดย่
ได้ก็เลยที่นี่วุ่นวายกันเลยบัดพอเพิ่นสิเข้าผ่าตัด
วุ่นเลยบะ
แล่นหน้าแล่นหลังอยู่หั้นแหละเนาะเอ้าอันนี้ก็เพิ่นก็นั่งที่นั่งลุ้นกันอยู่อยู่อยู่ร่มนี่บ่แม่น
บ่บ่เขามานั่งพักเซาซื่อ
บ่เกี่ยวบ่ อืม
มีแต่จุเฮาแหละเพราะว่าผ่าตัดได้เทื่อละคนเด้
อันนี้ตอนนี้เนี่ยแผนกผ่าตัดอยู่นี่ตอนนี้พี่น้องเนาะ
โดย
เออ
นี่แหละห้องผ่าตัดก็ได้พี่น้อง
อืม
อยู่ในพู้นแหละรอลุ้นเบิ่งสิจักชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ
อด อดเอานะบ่เฮิงนะ
เฮิงเติบได้
บ่เฮิงปานใด
เฮิงตามที่เคยได้
แม่นบ่
โอ้สองชั่วโมงจังหวะก็เว้าบ่ได้แล้วแต่เคส
เออเบิ่งก่อนเนาะ
เคสยากเคสบ่ยาก
อืมๆๆใช้ตาจ้อยมานำกันพี่ก็ได้มามาพี่
เป็นห่วงลูกบ่คือว่านั่งหงอยเหงาอยู่
อืม
<laughs>
ใช่กล้องก็คือเช็ดดีกว่ากล้องตัวน่ะ
กล้องเราบ่
อืม
โอ้แจ้งมาหาแจ้ง
บ่เนาะ
คือว่าแหละ
<laughs> เออ
ใช่ดอก
อันนี้เข้าเข้าไปแต่โดนแล้วบ่
เข้าไป
เข้าไปเติบแล้ว
อืม
แต่ว่า
ใช้วันที่
ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วบ่เนาะ
หึ
ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงพู้นแหละ
อืมเพื่อเฮ็ดเนาะ
ว่าจะได้
มันมัน
เออบ่ได้ไปแล้วก็อย่าแหละทำนี้ก่อนถ่ายคลิปก่อน
ถ่ายคลิป
เออ
เออๆๆมันแล้วจั่งโทรบอกพี่น้องก็ได้เนาะเออ
อ่าพี่น้องเอ้ยถือว่าเข้าห้องผ่าตัดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเต้เฮาก็ได้เด้บ่แฮมมาแล้วบ่
ก็ย้านเรา <laughs>
อือฮึ เอาเข้าห้องผ่าตัดไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่รอพี่น้องเอ้ยรอออกมาสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ใหญ่เดะสาดนี่เนาะ
โอ้ย
เฉพาะว่าแสนห้าเนี่ยจ๊ะ
ใช้นี่บ่รับไมค์ครับบ่
เออเอาพอดีไปแล่นไปเอาเลือกอ่าสองล้านสองแสนพี่น้องเอ้ยเนาะเลือดก็ได้แล่นหน้าแล่นหลังอยู่เข้าไปเฮิงเติบแล้วบ่
ประมาณได้แหละห้าสิบนาที
เป็นชั่ว
ได้ห้าสิบแล้วบ่
เออ
ประมาณประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะบ่แล้วก็เนาะ
แม่นั่งอยู่หั้นก็โดนเติบนั่ง
คือเผื่อดมยาสลบอีกเด้
แม่
อืม
อืม
เออ
แต่ว่าเราแล่นเลือดเฮิงเติบเด้เนาะตั้งแต่เพิ่นยังบ่ได้เข้าพู้น
ตอนคือ
บ่ตอนเราแล่นน่ะเพิ่นกำลังเข้า
อืม
เพราะว่าเพิ่น
กำลังอัน
เคลียร์กันเด้ตอนนี้กำลังเคลียร์ว่าถามกันสิเอาไปบ่ได้นี่
อืม
อืมเจ้าออกไปเอาเลือดแต่พอดีบ่ได้เฮิงก็เข้ามา
อือๆ อืมอือ
โดยโดย
อืม
เป็นหยังเนาะ
เข้ามากับเพื่อนเคลื่อนของอิหยังได้
มีแต่ปลอดภัยหั้นแหละบ่เป็นหยังหรอกเนาะ
อืม ก็มีแล้วบ่ย้านดอกบาดนี้
อยู่นำ อยู่นำแพทย์นำหมอแม่นบ่
ใครอยู่
อ่า ตอนแรกเพิ่นว่าให้เราเข้าไปนั่งนำบ่
ครั้งแรกเพิ่นว่าว่าให้มีผู้อันหนึ่งเข้าไปนั่งนำเพิ่นว่าผู้รู้เพิ่นน่ะสินะ
อ๋อ คือ คือตอนผ่าตัดเพิ่นบ่ให้นั่งดอก แต่ว่าตอนเอาเข้าไปทำอิฐนั่นเพิ่นอยากถามข้อมูล
อืม
เออ <chuckles>
แล้วนี่เราบัดบ่รู้ข้อมูลว่าเป็นแบบใดแบบใดซี้นะ
อาเพิ่นอยากถามข้อมูลว่าไผเป็นคนแล่นให้ซี้นะ
อื
อืม
ไผเป็นคนไปเอาเลือดซั้นซี้
ม
ซี้นะ
อือ ๆ ๆ
อา ๆเพิ่นอยาก
อืมเราก็เลยว่าบ่รู้
เออหากมันมันบ่ยากดอกอันนั้นท่านหมอใหญ่เพิ่นอยู่พุ่นน่ะเพิ่นรู้แล้ว
เพราะว่าเพิ่น เพิ่นผู้ เพิ่นผู้
ท่านท่านหมออยู่พู้นรู้ บัดผู้นี้บ่รู้ บัดเพิ่นก็เขียน
แม่นแ
<chuckles>
ถามอยู่
ต่ว่า
เที่ยวถามอยู่เรา
ซี้นะ
ท่านหมอตอนที่เราแล่นนี่เพิ่นก็ออกมาเอาเลือดกินนี่เพิ่นแหละ
ว่าตอบบ่ได้เนาะ
อา
เป็นผู้ผ่าตัดเองกับมือ
แม่น
บัดนี้เพิ่นบ่ยากดอกบาดนี้ หิ้วย่องเข้าไปแล้ว
โดย
แม่น ว่าง่ายง่ายคือผู้หนึ่งเพิ่นประสานงานหาผู้หนึ่ง
แม่นมันหลายคน
อา
หั้นนะพี่น้อง
แม่น
แต่ว่า
หลายคนเพิ่นเพิ่นยังบ่รู้กัน
บ่ยาวกับน้องนิวแบบ
แม่น
ยิง
ประสานงานกับผู้ ผู้ผ่าตัดเลยนะ
แม่น ผู้ผ่าตัดเลย
เออบัดผู้นี้บัดโทรนำนำอยู่
ยิงตรงเลย
อ้าว
สามคนพู้น
เอ้าเพิ่นถาม
งงแล้วผู้หนึ่งเว้าแนวหนึ่งผู้หนึ่งเว้า
เข้ามา
<chuckles> เออ
แนวหนึ่งติ
อ่าแบบเพิ่นเที่ยวถามไป
แม่น
ทางนี้ปัจจี้ทั้งพี่เนาะ
จี้ทางเรา
อืม
หมอ
ทางเฮาปัดบ่จักแนวนี่อยากโทรหาบ่าวยาวพุ่นแหล้วบัดนี้โทร
แม่น มีแต่สั่งให้กินข้าวอย่างเดียวหั้นแหละ <chuckles> เออ
<chuckles> บ่ย้านดอกย้านดอก บ่ว่าก็อย่า
หลายคนเฮ็ดได้ซะ
คือเพิ่นเว้ามาเพิ่นก็นี่เพิ่นก็ว่าอันก็ว่าได้พาได้น่ะเตรียมเลือดอีกถุงหนึ่งเด้อเพิ่นว่า
อืม
อันไว้สำรองไว้ก็ดีเพิ่นว่าเนาะนี่
หาก
คำถุง
อืม
เลือดมื้อแลงนี่ก็ก็ก็มีอยู่สำรองแต่ว่าเรายังบ่ได้จองไว้
หนึ่งน่ะย้านบ่พอเพิ่นว่า โอ
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
้
ก็
อยู่ได้อยู่เนาะ
ใส่ไปก่อน
ใส่
อ่ามัน
ก็
ไปก่อนว่าแนว
ก่อน
มันมัน มันก็เป็นกรุ๊ปที่หาง่ายอยู่ติเนาะ
ใดจั่งว่า
เอจักง่าย
ก็ก็ ก็จักง่ายบ่ง่ายแหล้วแล่น
อา
แต่เช้าบ่
ตี้จำติ้ง
โต เอ ยัง โตกรุ๊ปยังเออคือกัน
บ่จักฮอดกรุ๊ปเลือดใดเรา
อันนี้น่ะเลือดที่เอามานี่เอาออกจากคนเล็กใหม่ๆเลยเดะนี่
อืม
เพราะว่าเพิ่นถึงนี่ก็เพิ่นยัง อิหยัง อ่า ทำลายอันแบคทีเรีย ทำลายให้มัน เฮ็ดให้เลือดมันสะอาดหั้นนะกลั่นตรองใหม่ที่เทิงที่นี่นะ
กันตองใหม่ติบ่อิหยังประมาณนี้
เพื่อสิได้เอามาใส่คนเพิ่นก็ต้องกวดกา
อืม
โอ้ แนวมันแหละเนาะ <chuckles>
ฆ่าสารเคมีว่าซั่นซะ
แม่น
เพื่อเพื่อสิทำความสะอาดได้
จักแม่นกรุ๊ปหยังกรุ๊ปหยังบ่จัก <chuckles>
จักข้อยก็บ่รู้แต่เคยกวดอยู่แต่ว่าเราบ่รู้เดะพี่น้องเอ้ย
เออ
คันว่าบ่ได้อีหลีข้อยก็บ่ได้จับน้องนิวได้ใส่กินนี่
กวดก็ เออ มัน
เกือบเราก็ได้
กึ้นแหน่เนาะ
อือ แล้วคือแน่นะผู้นี้คือว่าฮึกแน่นะ
อือ อา
เบิ่ง
บ่
ได้อยู่
หน้าตาคือว่าทรงสิแข็งแรงแน่ติ
ได้อยู่เจ้าก็
ฮะ
อืม
ได้อยู่
ได้บ่
สะนวนพู้นได้สะนวนคืออยู่
สาวนวลผู้ได้คือเฮานี่แล้วแล้ว
อืม อืม
เนาะคือว่าเอื้อย
บ่
ก็คือสิได้อยู่
คือบ่ได้
ได้อยู่เด้
จำเป็นอีหลีอะหลอก็ได้
จำเป็นดีบ่โอ้คันจำเป็นดีก็สิสู้แล้วเฮาก็ได้
ฮ้วย เลือดอยู่ในตัวคนนี่ผู้หนึ่งมีจักลิตรเฮ้ย
โอ้สามลิตรบ่
อ๋อ ครับ
จักแหล้วเราก็บ่รู้ได้
อืม
จั่งว่า
ห้าลิตรคือว่าหลาย
บ่รู้เดะเฮ้ยตัวนี้บ่เว้าแล้วมันเดี๋ยวมันสิผิดเพี้ยน
บ่รู้ บ่เว้าก็อย่า
เพราะว่าห้าลิตรมันคือหลายแต่ว่า
<chuckles>
อืม
<laughs>
ก็หลายอยู่นะหลายอยู่
หลายอยู่แต่บ่ฮู้ว่าจักลิตรลืมหมดละ
แม่น
ว่ามันผลิตออกมาเลยเนาะ <chuckles>
บ่ได้มันผลิตมามันก็ต้องจักบ่ฮู้ผู้หญิงนี่ผลิตดุ
เนาะมันก็มา
ผู้หญิงผลิตดุ
กินนี่แหละเนาะ
ผู้ชายผลิต
เก่งได้ แล้วมันออกเรื่อยมันเปลี่ยนเลือดใหม่ตลอดเด้
อืม
ก็ตามว่าเฮาเป็น
ข่อยก็ออกตลอดอยู่ได้ข่อยก็ได้ออกทั้งดังข่อย
เอ้า
เอ้าเลือดดังออกตลอดได้
แนวนั้นน่ะมันสิตายแล้ว
เอ้าอีหลีได้
เว้าความ
เออ
เออ
อันตรายเด้อเนาะ
ออกมาทางดังนี่มันเว้าอีหลีได้เนาะอันตรายอยู่
เพิ่นไปหา
แต่เนี่ยผู้หญิงมันปกติ
ไปหาหมอเพิ่นก็ว่าเส้นเลือดฝอยในหูดังแตก
เออนั่นแหละย้านตัวนั่นแหละ
ก็เลยบ่ได้เป็นนักมวยนำหมู่เทื่อ
เห็น
เคยสิเป็นนักมวยบ่เจ้ากะ
โยเว้าเอานี่แหละนักมวยรถจักชับศอกจักชับหยังตัวรถบ่ได้ถึกศอกถึกหยังก็เลือดดังสะ
อืม
เออเอออ่ะไล่แล้วพี่น้องเลยเนาะตัวนั้น
เออตั้งใจเอาแล้ว
นั่งลมมีรอยยิ้มเอาอีกแล้วบัดนี้เฮ็ดได้ซะอืมเมียเข้าไปบ่อนเพิ่นจัดการให้แล้ว
อืม
ได้ทางพ่อมันไปซะนะ
ห้องน้ำ
จักก็เลยดีอยู่นั่นก็ได้
อืม
เพิ่นเพิ่นเอาโชคมาให้
นั่นแหละมาเอาแล้วแม่
มาขอในสี่ร้อยละ
อันทีละล้านมันจักบาทเอาแล้วเนาะ
เอาเลย
เอาอ่าเจ็ดไปเจ็ดเก้าเอ็ดห้าเอ็ด
เอาเอาเลขสองตัวบนหรือเลขสุ่ม
เลขสองโตวนั่นแหละ
เจ้าไปเห็นเลขเล็กไม่ใส่บาท
ก็อย่านะผู้บอก
อืม
สิถือผู้เดียว
บอกว่าบ่อะไรก็สิ
เว้าเว้ามาบาดเดียวก็ฮู้ได้ว่าเอา
เอาใจ
จักแล้วนะอยู่เบิดมือเบิด
เออ
บ่จัก
ตัวก็เข้าไปเบิ่งอยู่ติ
เนาะ
มา
เอาเด้อโทรศัพท์
เอ้าจมยังอะนะ
จักว่าอยู่จม
จะผัวโทรนำบ่
บ่เขาจะขายเครื่องออนไลน์ออนไลน์
เอ อ
เดี๋ยวผัวบ่นำนะยับมาเด้อ
<laughs> ยังโสดหาให้แน่
เอ้า
พอได้มีผู้เลี้ยง
แล้ว
ยังบ่ได้ย่างขายเลขตากแดด
ยังบ่ทันมีบ่ซั่น
ยัง
ตายบัดนี้มีแต่
จับกล้องจับแป้งนี่ก็บ่ทันได้มีได้นี่เบิ่ง
สเจ็ด
เป็นปากหวาน
นี่ยังบ่ทันมีเมียนี่สนใจอยู่บ่นี่นะ
เจ็ดแล้วก็อีสัง
ถ้าเอาบ่อันนั้นน่ะ
เจ็ดห้าเอ็ดเก้าเอ็ด
ห้าเอ็ด
หกสิบตันอีกบาทหนึ่ง
เก้าเอ็ด
หมู่สิเด็กนี่เออ
เจ็ดสิบอีกบาทหนึ่ง
เอาเจ็ดสิบ
เออ
จักแล้ว
ปะ
ซื้อไปซื้อๆนี่แล้ว
ซื้ออะไร
เออเอาตัวสองพันกีบ
โอ้ย
สองพันเป็นกระถือแต่
เอาอันน่ะห้าพันจ้า
เจ้าจะป้องสิบพันป้องสองพัน
พอเนาะ
โอเคพอแล้วบ่มีเงินหลายจักพันรวมหมด
เจ้าหาพัน
อืมโอเคสำนี้แหละถือก็รวยอยู่แล้ว
ซื้อเจ้าหน้าใดไหน
นิ้วคนรอ
ไอ้นิ้วโอเค
นิ้วละล่ะ
อันนั้นอยู่ตึกใดบัดนี้
ฮะ เอาเบอร์โทรเจ้าให้หน่อยเด้อเขียนใส่แหน่
โอเคโอเค ข้อยสิจดเบอร์โทรให้
โอ้ เมื่อยเด้
ถ้าถูกแล้วส่งบัญชีมาโลดพร้อมโอน
บ่แม่นแผนการซื้อเลขได้เบอร์โทรแล้วบ่เนาะ
โอ้ ค่าค่าบ่คะแนนว่าถูกแล้วบ่ให้ก็สิให้คือกันแหละ
<chuckles> โอ้ยไปให้หั้นแหล้วเนาะสิตั๋วต้มไปเฮ็ดหยังเฮ้ย
อา
แฮ่งให้ซุเจ้าถูกแล้ว
โดย
มันมีแม่รับอยู่แล้ว
โดยโดยเพราะว่าเราถูกเราก็ได้เปอร์เซ็นต์เด้
อืม
แม่นแหละ
ใจอยู่
สองสามเก้าสอง
อย่างคนบ่ถูกนำจักเทื่อนี่ขายก็บ่ดีเด้เนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
อืม
แม่น
บ่ได้เปอร์เซ็นต์ดอกแต่ว่าบ่ได้เงินที่ว่าขายต่อหั้นบ่มีผู้ซื้อช่วย
<laughs> โดยโดย
หมดยี่สิบห้าพันพี่น้องเอ้ยซื้อเลขเห็นจากน้องแพรก่อน
โอเค
เลขนี้สิออกมื้อนี้
อ้าวใจมาผู้ใดสิเอาช่วย
ฮะ
บ่บ่ข่อยสิถ่ายรูปนำบ่าวนิวดอกข่อย
ผู้ใดสิซื้อช่วย
ฮะเอาเลขมื้อนี้
ฮู้เลยดิ
เอาเลขเต่าให้เราแหน่
เอาเต้า
อ้าวซื้อเลขเต่าหัวบัดนี้ <laughs> หมดแนวซื้อแท้นี่
หมดแนวซื้อแล้วติ <chuckles> เต่าเนาะ
ฮะ
เลขเก้าแล้วเนาะ
อืม
คืออยู่ได้เลขเต่า
ซื้อเลขเต่าอีกอันนี้ก็
อืมฟังห้าพันกีบนี่
อืม
โอ้ของบ่าวยาวพี่น้องเฮา
เอ้า
เดี๋ยวสิแม่น
ที่ว่าปองห้าพันแต่ว่า
<laughs>
ปองยี่สิบห้า
เลขนี้เนาะ บ่ยาวซื้อเลข
เบอร์โทรนำเพิ่นเด้อคันถูกแล้วอั่นทัก WhatsApp มาส่งบัญชีมา
บ่บ่กล้าบ่แนบยันเมียให้
<chuckles> บ่เบอร์โทรเราหั้นน่ะว่ะ
ยังผิดกับเมียอยู่มื้อเช้านี่
อันบ่าวยาวเนาะ
โดย
บ่าวยาว Channel
อืม
ต้องต้องงามเนาะหนังสือชื่อเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยก็ได้เป็นท่านหมอญ้อนอัน
จะ กดแน่เนาะ
กดแล้ว
ญ้อนตัวหนังสือนี่แหละ
โอเค สต็อกบ่
บ่แล้วกดแต่หึงบ่ได้งอ
สต็อกให้อ้ายแหน่ครับครับบ่บ่เว้าก็อย่าบ่จับก็อย่าเนาะพอดีอ่าเอาเฮงหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้โชคซื้ออ่าเบอร์เตียงเพิ่นเด้อพี่น้องยี่สิบเจ็ดจ้ะเนาะ
แต่ว่า
เออ
อย่าลืมสัญญาเด้ว่าสิเลี้ยงข้าว
ได้ได้ได้ถ้าถูก
เออ บ่หั้น บ่หั้นกินข้าวสี่คำหนึ่งก่อน
เออว่าแล้วก็ลืมกินข้าวเลยเว้ย
เออ อืม
อืมกับบักเขือมุกไว้หั่นจะว่าคายเครื่องแล้วจักติ
จังหวะว่ะ บ่ยาวแล่นเลยบ่
ยังคายเครื่องมาแล้ว
อันมีแต่รุ่นเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอดอดเอาอีกหน่อยหนึ่งเป็นได้แต่จ้อยคือใช้น้องนิวอันถ่ายรูปให้อ้ายหน่อยกว่าจ้อยๆนะรูปหัวแพะโอเคเป็นจั่งใดมานั่งพี่ก็ได้
อ้าว หยับ
มีมีแนวอยากเว้าบ่เว้าโลดแหล้ว
ยับแหน่
กินแล้วข้าวน่ะบ่อยากบ่
มีเรื่องทุกข์ใจหยังเว้าก็เว้าได้ติ
หึ
เป็นหนาวอยู่
เป็นจั่งใด
มันบ่ได้เป็นอะไร
กินข้าวบ่กินแล้วข้าว
ยัง
อ๋อยังบ่ได้กินฮอดข้าวเช้าพู้
กินแล้วครับ
เออเป็นหยังคิดนำลูกบ่คิดนำเมีย
เออตายตาย
บ่ได้คิดหยัง
เปลี่ยนที่กัน
เห็นเงียบๆซะดอก คิดนำเมียเมียบ่เข้ามาจักบ่ คิดนำลูกบ่ เออ
คิดนำลูกแน่
ก็บาปลูกแหล้วเนาะพี่น้องเห็นต่อหน้าต่อตาเด้ เออฮอดมือหมอเพิ่นแล้วเป็นหยังดอกปลอดภัยแล้วเนาะ <laughs> เออ โอเคโอเคเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวนั้นล่ะ ฮอดมือแพทย์มือหมอเพิ่นแล้วบ่เป็นหยังดอกเด้ออดเอาเนาะเมื่อยบ่
อืม
บ่เมื่อยปานใดดอกเนาะ ได้นอนอยู่บ่เมื่อคืนนี้เข้ามาจักโมงเมื่อคืน
นอนอยู่
เข้ามาจักโมง
ยังว่า
ฮะ
ยังว่านี่จักจะโมงเข้ามา
แต่เข้ามาดึกอยู่เนาะ
อยากเมื่อนู่นจึงจะเข้ามา
กะเบินอยากกระเบินแย่ง
อืม มันเย็นจ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
ตัวได้แบตมันยังบ่ยัง
เอามีแต่แนวนั้นแหละเด้อ สู้ๆเอาเนาะ อดเอาเด้อเมื่อยก็เรายังเมื่อยนะแล่นหน้าแล่นหลังอยู่
โอ้
<laughs> เออทำใจดีๆบ่มีหยังดอกเนาะ
คักอีหลี
ผ่าตัดอยู่ขาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคมีแต่ทางบ่าวยาวเองจะได้ขอจบคลิปปิดคลิปก่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตู้ตู้ Channel
ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวยาวคือเก่าคือเดิมเนาะ เอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันอีกอ่า รอบหน้ารอบในพี่น้องเอ้ยเนาะว่า สิออกมาแบบใดเนาะ แต่ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงคือเก่าเนาะเซาไวๆพี่น้องเอ้ยผ่านพ้นไปด้วยดี
ไปไปห้องน้ำอ่ะ
ไปละพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ